สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนามีนนะฮะเป็นการทำนายดาวจรของเดือนมีนาคมนะครับ มีนาคมเดือนนี้ มีดาวใหญ่2ดวงย้ายครับ ดาวเสาร์จากมังกรมาสู่กุมแล้วก็ วันที่1มีนานะฮะ เสาร์จากมังกรมาสู่กุมแล้วก็วันที่8มีนาเนี่ยมฤตยูเนี่ยจากเมษไปสู่พฤษภนะฮะ แต่ดาวใหญ่ๆขนาดเนี้ย นะอีกไม่กี่วันเนี่ยตีว่าย้ายมาแล้วล่ะนะมาแล้วมาพฤษภแล้วล่ะนะ มาแบบว่าจะเต็มตัวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> นะฮะ เอาละดาวประจำตัวของลัคนามีนเนี่ยคือดาวพฤหัส เป็นเกษตรฮะวันนี้ เป็นมาตั้งแต่สงกรานต์ปี65แล้ว นะฮะจะยกจากมีนไปเมษก็19เมษาก็ยังมีเวลาอีกเดือนครึ่งที่พฤหัสจะสถิตที่มีนและก็เป็นเกษตรแล้วก็ดีงามซะด้วยสินะฮะถือว่าดีนะยังไงก็ต้องทายดีละฮะดาวพฤหัสเป็นเกษตรทับลักษณ์ อันนี้ยังไงก็ดีครับนะฮะยังไงก็ดี นะฮะต่อให้เป็นกาลกินี ก็ยังมีส่วนดีเข้ามาแทรกนะฮะแต่ดีแล้วก็จะร้ายในภายหลังอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าใครเป็นเดชเป็นสี โอ้โห <laughs> ต้องบอกโอ้โห <laughs> นะฮะถ้าใครเป็นสีเป็นเดชนะฮะ ต่อให้เป็นบริวารอายุกลางๆ ก็ยังอยู่ว่าดีนะฮะอย่าให้เป็นกาลีอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นกาลีก็ยังมีเกณฑ์ดีอยู่แต่ดีแล้วจะร้าย หรือว่าร้ายก่อนแล้วดีอะไรเงี้ยคือจะมีเรื่องร้ายเข้ามาแทรกอ่ะถ้าเป็นกาลีอ่ะนะแต่ถ้าไม่ใช่กาลี โอ้แต่ผมคิดว่านะคุณคงจะได้เห็นได้รู้ได้อะไรได้สัมผัสแล้วล่ะอ่ะ ทั้งร้ายและดีอ่ะนะใครเป็นกาลีเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีร้ายๆเหมือนกันถ้าใคร มีทักษะที่ไม่เสียหายอะไรเนี่ย นะคุณจะได้สัมผัสความดีงาม ปีหนึ่งแล้ว ไม่ได้เพิ่งมาเนี่ยนะมาเนี่ยจะปีแล้วจะไปแล้วนะแสดงว่าน่าจะ 90% เนี่ย น่าจะสัมผัสแล้ว นะใช้คำว่า 90% เอ๊ะอีก 10% นะ <coughs> คือดาวย้ายมาอยู่อย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะพอย้ายปุ๊บให้ปั๊บหรือบางคนก็แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยก่อนย้าย มอบอะไรให้เป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยถึงบอกไงมีเวลาอีกเดือนครึ่งเดี๋ยวถ้าท่านยังไม่ได้เดี๋ยวอีกเดือนครึ่งท่านก่อนกลับเนี่ยเรียกว่าก่อนจะไปที่เมษเนี่ยเดี๋ยวให้อะไรไว้ดูต่างหน้านิดนึงดีๆงามๆอะไรเงี้ยนะถ้าทักษะดีก็ดีๆงามๆถ้าทักษะร้ายก็เดี๋ยวจะทิ้งเรื่องเดือดร้อนไว้ให้อะไรได้อย่างนั้นนะฮะประมาณอย่างนี้ นะฮะทีนี้นอกจากพระรหัสเป็นเกษตรเนี่ยตรงนี้ทายดีแหละอันดับแรกคือเราไม่เห็นทักษะ เราไม่เห็นดาวเดิมก็ต้องทายดีไว้ก่อนยังไงก็ต้องทายดีอะเพราะอาทับลักอะไปทายไม่รู้เอาอะไร <coughs> คือได้เห็นเบื้องหน้าแค่ดวงสองดวงเนี่ยตอนเนี้ย นะฮะพุธศุกร์ทับอะไรเงี้ย นะฮะเราก็ต้องเอาดีมาทายอะ เอาดีมาทายเพราะว่า สุปเคราะห์ก็อยู่ด้วยในดาวจรนะฮะแล้วก็ไม่เห็นเดิมอะไรถ้าเดิมมีใคร มาที่มีนแล้วทำร้ายเนี่ยเดิม นะฮะรออยู่หรือเล็งหรือว่าส่งกำลังอะไรก็แล้วแต่ นะฮะอันนั้นอาจจะมีแค่ว่าดีก็ส่วนดีไปแต่ก็มีเรื่องอะไรแย่ๆเข้ามาแซมนะฮะตามดวงดาวร้ายที่ปรากฏอยู่นี่แหละจะให้มีนทุกคนมันเหมือนกันไม่ได้หรอกยังไงผมก็พูดทุกคลิปอะพูดมาเป็นนานแสนนานก็พูดว่าจะให้ทุกคนเหมือนกันไม่ได้มันเหมือนกันไม่ได้ฮะแต่มันเหมือนกันในหัวข้อมันจะต่างตรงรายละเอียด นะฮะมันจะต่างตรงรายละเอียด นะฮะ จะให้แบบว่ามีนเนี่ย ทายปุ๊บแล้วเหมือนกันหมดเลยเป็นล้านๆคนใครจะเหมือนกันได้คนเรานะฮะดาวเดียวกันอยู่เหมือนกันยังทายคนละแบบแต่อยู่ในหัวข้อนะ ไม่ใช่แบบซ้ายกับขวาแบบว่าคนละเรื่องมาทายไม่ใช่มันอยู่ในเรื่องนี้แหละแต่รายละเอียดในเรื่องนี้มันก็ไม่เหมือนกันเพราะ พระรหัสเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย <coughs> นะท่านยังมาจากธนูภพการงานด้วย ตัวเองเป็นเกษตรงานก็เป็นเกษตรนะฮะตัวเองดีงานก็ดี นะฮะถ้าตัวเองร้ายอ่ะช่วงนี้บอกที่อย่างที่บอกอ่ะมีกาลีสถิต ตัวเองร้ายงานก็ร้ายดาวเดียวกันไงทักษะจับเขาไม่ได้แบ่งว่าเป็นตนูหรือ กัมมะ นะฮะดีก็ดีทั้งสองด้านถ้าหมวกสองใบดีหมดเลยนะ เสียก็เสียหมวกทั้งสองใบเหมือนกันประมาณนี้แหละครับเอ้าเรามาดูใครมาอยู่ด้วยเอ้าพุธก่อน นะ พุธอยู่ตรงนี้ไม่มีพลังนะพุธเป็นใครอ่ะพุธเป็นใครพุธเป็นคู่ครอง <laughs> พุธเป็นคู่ครองนะฮะคู่ครองแล้วอะไรคู่ครองแล้วก็พันธุ ปัตตนิคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญา อย่าลืมนะอย่าไปให้ความสำคัญคู่ครองอย่างเดียวนะยังมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ค้าฝั่งตรงข้ามคุณ ฝั่งตรงข้ามคุณคุณซื้อเขาขายฝั่งตรงข้ามคุณขายคนซื้อฝั่งตรงข้าม คุณ เจ้าของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยตรงข้ามคุณอ่ะปัตตานีอยู่ตรงข้ามคุณอ่ะทั้งหมดอ่ะ นะบ้านเราอยู่ฝั่งนี้บ้านฝั่งตรงข้ามเป็นปัตตานิกับเราทันทีนะฮะเนี่ยพุธ อ้าวถ้าเอาที่กันก่อน เอ๊ะคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญา งอนแง่นงอนแง่นมาหาฉัน นะฮะเหมือนกับช่วงนี้มีคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญา เข้ามา พึ่งพาอาศัยก็ได้ พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยได้ทั้งนั้นแหละอยู่อย่างนี้นี่มาเป็นปะนี่ตัวฉันเป็นเกษตร เธอเป็นประเธอต้องมาพึ่งฉันแน่ๆมีอะไรเดือดร้อนเหรอมาพึ่งฉันถามไปเลยฮะมีอะไรเดือดร้อนเหรอมาพึ่งฉัน <laughs> ถามใครถามคู่ครองก็ได้คู่ส่วนคู่สัญญาที่เข้ามาฝั่งตรงข้ามที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ นะมาขอความช่วยเหลือนะฮะ มีอะไรเดือดร้อนเหรอ <laughs> นะฮะนะฮะ พุธยังมาจากพันธุด้วย พันธุอะไรฮะบ้านที่ดินยานยนต์ พ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัว ถ้าไม่ใช่คู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาก็ คุณพ่อคุณแม่ขามีอะไรเดือดร้อนเปล่า นะฮะญาติพี่น้อง ฮะ พี่น้องมีอะไรเดือดร้อนเปล่า นะฮะหรือถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นก็พันธุไง เอ๊ะเรื่องบ้านเรื่องที่เรื่องยานยนต์ มีอะไรเดือดร้อนไหมช่วงนี้ คิดว่ามีผมทายว่ามีเป็นป่าเนี่ยมีแน่แน่ นะมีแน่แน่นะฮะเอาจะเอายังไงกันต่อเขามาขอความช่วยเหลือแล้วเอาศุกร์ล่ะเป็นใครที่มาอยู่ นะฮะศุกร์นี่พลังเหลือล้นเลยพลังนี่เทียบกับพฤหัสได้เลยนะฮะ ศุกร์กับพฤหัสเนี่ยนะฮะเทียบกันได้เลยพลังเนี่ยณวันนี้เกษตรก็เกษตรเถอะฉันมหาอุด นะฮะฉันมหาอุดนะฮะนะฮะใครล่ะ ศุกร์เนี่ยเรือนแรกก็มาจากตุลฮะ มรณะ นะฮะอีกเรือนหนึ่งสหัสชะ นะฮะสหัสชะนะฮะ ใครก่อน สหัสชะก่อนก็ได้สหัสชะ ศุกร์มาเป็นสหัสชะสหัสชะที่การติดต่อสังคม ติดต่อสื่อสารสังคม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนี่สหัสชะแต่มาอยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยฉันไม่ได้มาช่วยหรือฉันไม่ได้มาขอฉันเป็นมหาอุด นะฉันแข็งแกร่ง นะฉันแข็งแกร่ง บอกเลยฉันแข็งแกร่งนะฮะไม่ได้มาขอร้องอะไรแค่เดินผ่านบ้านแกมาแค่นั้น <laughs> ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวดูซิมายังไงเดี๋ยวต้องตีความก่อนนะ มาจากตุลเนี่ยมรณะฮะ เรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ ไอ้เรื่องนี้ใหญ่พอสมควรในมหาอุด หรือ ในส่วนของมรณะคือมรดกก็ได้ ถ้าทางจะเลือกมรดกนี่ไม่น้อยนะ ถ้ามรดกแบบมหาอุดอย่างเงี้ย อันนี้ไม่น้อยทีเดียวนะฮะไม่น้อยทีเดียวครับนะฮะมหาอุดมาอย่างนี้นะฮะ เอาละสามดวงนี้จะตีไงนี่คือตัวคุณและการงานการงานหรือการกระทำก็ได้นะ การงานหรือการกระทำก็ได้ตัวเองว่ายังไงมีอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาฝั่งตรงข้าม นะฮะ พ่อแม่พี่น้องหรือเรื่องของบ้านที่ดินรถยนต์ของเรานะฮะอ่อนแอเหลือเกินช่วงนี้มีอะไรให้ช่วย มาขอความช่วยเหลือนะฮะทีนี้พอมาขอความช่วยเหลือตรงเนี้ยจะตียังไงดาวศุกร์นี่แหละจะตียังไงจะตีว่าเป็นเพื่อนไหม เป็นญาติไหมล่ะ หรือจะตีในเรื่องของการติดต่อมหาอุดโอ้โหงานนี้ติดต่อแบบใหญ่ๆเลยอ่ะมีการติดต่อแบบเป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนใหญ่โตโมโหระทึก นะฮะไม่ใช่เรื่องเล็กๆซะแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆซะแล้วเรื่องนี้นะตัวเองติดต่อไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้ว คงจะติดต่อเพราะอันเนี้ยเขาเป็นมหาอุดเขาคงไม่เดือดร้อนหรอกมหาอุด ถ้าเป็นป่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเดือดร้อนมาขอช่วยทีนี้แหมมาเทียบฉันเลย ฉันเกษตรแกก็อุดแหมมาอวดกันเลยงานนี้ <laughs> มาแบบว่า ช้างชนช้างเหรอแต่เป็นสุภเคราะห์อันนี้ไม่ชนกันไม่ว่ากันนะฮะไม่ว่ากันนะฮะการติดต่อเรื่องใหญ่ๆเลยตอนนี้ อาจจะติดต่อเรื่องของมรดกก็ได้นะผมบอกให้ มรดกคืออะไรฮะถ้าตรงนี้เป็นการติดต่อเกี่ยวมรดกปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะเป็นพันธุก็คือตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ บ้านที่ดินยานยนต์ทันทีเลยเห็นไหมเราต้อง คือภพเรือนเขามีเยอะเราต้องเอาอย่างนี้ถ้าเรื่องนี้อีกดวงควรจะเป็นเรื่องนี้นะ ฮะควรจะเป็นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลองตีความเนี่ยผมอธิบายเลยนะศุกร์เป็นใครพฤหัสเป็นใครพุธเป็นใคร ฟังคลิปผมไม่ใช่มาม่าครับเทน้ำร้อนแล้วกินได้เลยผมเป็นเครื่องผมจะบอกว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง ไปลองหัดปรุงดู นะฮะไปลองหัดปรุงดูนะฮะประมาณนี้นะฮะไปลองหัดปรุงดูนะฮะ แล้วถามก็ไม่ต้องถามในไลน์นะฮะไลน์คือธุรกิจของผมฮะผมไม่ตอบฟรี ถามในคอมเมนต์ครับตรงนั้นฟรีตรงเนี้ยที่ทำอยู่เนี่ยฟรี นะฮะแล้วก็เป็นการเรียกว่า ต้องขอโทษด้วยนะฮะต้องขออนุญาตด้วยไม่ขอโทษหรอกไม่ต้องขอโทษขออนุญาตด้วยว่าเป็นการให้ความรู้ทางหนึ่งเพราะว่า ผมเนี่ยคิดว่าผมจะทำคลิปเพื่อ ให้มุมมองกับคนที่ชอบโหราศาสตร์ใช้คำว่าให้มุมมองกับคนที่ชอบโหราศาสตร์นะให้มุมมองนะฮะไม่ได้สอนนะฮะให้มุมมองนะฮะประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็เลยไม่ทายแบบมาม่าทายแบบว่าเนี่ยบอกแล้วนะเรื่องอะไรเรื่องอะไรไหนลองรวมมันซิแล้วคุณจะอ๋อฉันเรื่องนี้นี่เองเพราะอะไรฮะ จะบอกแล้วไงจะให้มีทุกคนเหมือนกันไม่ได้หรอกผมก็พยายามโยงเรื่องนั้นมาสู่เรื่องนี้ให้คุณอ๋ออย่างนั้นอย่างนี้ตัวคุณอันนี้อาจจะเป็นเรื่องการติดต่อมรดกก็ได้ นะฮะเขายังเป็นเพื่อนเป็นญาติด้วยนะแน่แต่ถ้าสมมุติว่ามีการติดต่อเรื่องมรดกตรงนี้จะเป็นพันธุตรงนี้ก็ต้องเป็นบ้านที่ดินยานยนต์สินะหรือบางทีเนี่ยอาจ เอาตรงนี้ พ่อแม่หรือว่า คู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาเข้ามาขอความช่วยเหลือเนี้ยนะฮะ ให้เราช่วยติดต่องานใหญ่ๆให้ก็ได้นะครับ มาขอความช่วยเหลือติดต่องานใหญ่ๆก็ได้เห็นป่ะดิ้นไปแล้วดิ้นยังไงให้อยู่ในภพเรือนนะไม่ใช่ดิ้นพล่านไปไหนไม่เอาเป็นไปไม่ได้อันนั้นเขาเรียกว่ามั่ว นะอันนั้นเรียกว่ามั่ว ดิ้นให้มันอยู่ในกรอบนี้ฮะให้มันอยู่ในกรอบนี้และเชื่อเถอะมันอยู่ในกรอบมันไม่แตกออกนอกกรอบรับรองอยู่ในกรอบแน่ๆนะฮะเอาละตรงนี้พอจะเข้าใจแล้วมาดูซิพระเสาร์ ย้ายจากมังกรมากุมพระเสาร์เป็นใครพระเสาร์เป็นลาภผลครับ นะฮะมังกรเนี่ยลาภผลนะวันนี้ไปอยู่ในภพ12เสียหายไหมเสียหายก็ได้ นะฮะวินาศนาลาภผลเกิดความเสียหายก็ได้ถ้าเสียหายล่ะเสียหายอย่างไรเสียหายใครมาอยู่อ๋อ สิงห์นี่เองมาอยู่ด้วย สิงห์มาจากอะไรฮะอาริครับ ปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินนี่คือมาจากพระอาทิตย์นะ มาอยู่อย่างทั้งนี้มาอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่หลังลัคนา มีปัญหาเรื่องภาระหนี้สินละสิช่วงนี้ถ่ายได้อย่างนั้นนะฮะและลาภผลมันก็เลยพาลาภผลเสียหายไปด้วยก็ใช่สิมีภาระหนี้สินก็ต้องลาภผลไปจ่ายไงเนี่ยมันตรงๆอยู่แล้วตรงๆเลยเนี่ย นะฮะไม่ต้องตีกันมากเลยนะฮะเอ๊ะพอรวมกันฮะพอรวม5ดวง อ๋อ มันมีเรื่องภาระหนี้สินเข้ามาดันหลังเรานี่เอง นะฮะ บางทีตัวเองก็ไม่ได้หาเรื่องมาหรอกครับ พระพุธเนี่ยพามาเที่ยว <laughs> พระพุธพามาเที่ยวนะฮะพระพุธเป็นป่าพามาเที่ยวนะพระพุธไม่มีแรงเลยไม่มีแรงพระพุธเมื่อกี้บอกแล้วนะพระพุธเป็นใครนะฮะมีเรื่องของปัญหามาดันหลังภาระหนี้สินมาดันหลัง นะให้คุณเองเป็นเกษตรอยู่น่าจะไม่ได้เดือดร้อนเองหรอกนะน่าจะมีใครพาเรื่องเดือดร้อนนี้มาให้แล้วนี่ นะฮะแล้วก็ลาภผลที่ฉันมีอยู่มันเสียไปใช่ครับ <laughs> มันเสียใช่นะเอ้าวินาศนะไปไหนวินาศนะมา เปิกเข้าให้นะฮะใช้เงินเห็นไหมลาภผลมาวินาศวินาศไปสู่การเงินเสียตังค์ไหมเดือนมีนามีนน่าจะเสียตังค์แล้วล่ะ นะฮะ น่าจะเสียตังค์แล้วล่ะนะฮะเดือนมีนาเนี่ยสำหรับมีนนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะราหูก็ยังค้นทรัพย์คุณอยู่นะอย่าลืมเกณฑ์นี้ล่ะราหูค้นทรัพย์เนี่ยอยู่นานนานนะอยู่ที่ว่าเดือนไหนคือเขาไม่ได้ค้นตลอดทั้งปีทั้งนะฮะเขาอยู่ปีครึ่งเนี่ย คงไม่ค้นทั้งปีครึ่งหรอกแต่จะค้นเรื่อยๆเมื่อมีดาวมาสัมพันธ์ ค้นเรื่อยๆเมื่อมีดาวมาสัมพันธ์นะฮะเพราะอย่างเงี้ยตอนนี้สัมพันธ์แล้ว สัมพันธ์ตึ้งทำงานปั๊บเลย <laughs> ไม่รอแล้วทำงานปั๊บค้นเลยกระจุยไหนดูกระเป๋าซิมีอะไรบ้าง เทออกมาไม่ล้วงนะฮะเทออกมาเลย <laughs> เดี๋ยวฉันหยิบเองนะฮะเดี๋ยวฉันหยิบเองนะฮะ น่าจะประมาณเนี้ย ตัวเองน่าจะไม่ได้ทำอะไรหรอกน่าจะมีคนมาให้ตัวเองช่วย และตัวเองก็ต้องจ่ายงานเนี้ยไม่จ่ายไม่ได้ด้วยนะ ขอทายเพิ่มหน่อย นะฮะไม่ใช่เฮ้ยเราก็ไม่จ่ายสิ ผมทายว่าคุณไม่จ่ายไม่ได้ยืนยันเลยไม่จ่ายไม่ได้งานนี้มั่นใจว่าจ่ายงานนี้เพราะว่าไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่าย เกณฑ์พระราหูค้นทรัพย์ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายที่ผมเจอมาผมเห็นแต่คำนี้ทั้งนั้นเลยนะ ไม่ได้เต็มใจเลยฮะแต่ต้องจ่าย มีความสำคัญคือผู้มาขอเนี่ยมีอะไรที่มีอาจจะมี power ในชีวิตเรามีความสำคัญกับชีวิตเราไม่ให้ไม่ได้ต้องให้ไม่อยากจ่ายหรอก แต่ต้องจ่ายนี่เกณฑ์นี้เอาละอังคารเป็นไทยอังคารเป็นตังเนี่ยตังไปไหนตังไปสหัสชะ <laughs> นะแม่นะฮะตังไปสหัสชะสหัสชะอย่างที่บอกฮะสหัสชะ สหัสชะเนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยดาวพุธเนี่ยไอ้ดาวศุกร์เนี่ยสหัสชะนะฮะ การติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย ตัวเองเห็นไหมนะลาภผลมาเกิดความเสียหายมาจากภาระ อริเนี่ยมาดันหลังฮะนะตัวเองก็ต้องไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายทีนี้ การเงินไปไหนการเงินไปสหัสชะฮะ <coughs> เงินไปจ่ายให้กับสังคมหรือการติดต่อไงการเนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์มาอยู่ตรงเนี้ยมาทับลักเนี่ย นะฮะ เงินไปสู่สหัสชะนะฮะ คือมีการติดต่อหรืออะไรพวกนี้หรือยังไงก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ย นะฮะเงินเนี่ยไปหาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยก็มาหาตรงนี้นะฮะแต่ตรงเนี้ย ให้อาจจะให้กำลังในเรื่องของการติดต่อซะมากกว่าเพราะว่าต้นเหตุเขาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยงานนี้พระพุธคือเหตุ นะฮะตังคุณเนี่ยอังคารเนี่ยคือปลายเหตุใช้ตังไปแก้ไขแล้วนะฮะและ มฤตยูเนี่ย มาอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะฮะ อาการนี้อยู่7ปีเชียวนานะเขาเดินหน้ามาแล้วเขาถอยหลังมาแล้วเขาเดินหน้ากลับมาใหม่บางคนก็มาให้คุณไว้แล้วถอยหลังไปขอดูทีนี้ขอกลับมาดูหน่อยสิพอ สมมุติว่าเมื่อ กลางปีที่แล้วนะที่เขาเดินมาพฤษภอยู่แป๊บนึงอ่ะ อาจจะมาให้คุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมา ที่เมษ นะฮะพอกลับมาคุณก็อาจจะได้ผลประโยชน์อะไรเกิดขึ้นแล้วก็ถอยกลับ วันที่8 มีนา8 มีนาเนี่ยกลับมาใหม่ไหนมาดูผลงานฉันซิ หรือบางคนยังไม่ได้ให้อะไร ก็อันนี้อาจจะมาให้มนุษย์ยูเนี่ยอย่าทายท่านเสียนะแต่ก็อย่าไปอวยท่าน <laughs> อย่าไปอวยท่านนะฮะอันนี้ ผมว่านะ ผมไม่ทายดีทายร้ายกับมนุษย์ยูนะผมทายมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่า สังคมอาจจะอยู่ในสังคุณ7 ปีนี้คุณอาจจะไปอยู่ในสังคมอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับ อาจมีการเปลี่ยนแปลงสังคมรอบข้างคุณก็ได้นะครับ นะฮะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของเพื่อนฝูงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของญาติคุณก็ได้ หรืออาจจะต้องเคยติดต่ออะไรไว้ยังไงในการสมมติว่าทำอะไรติดต่อเนี่ยเป็นหลักไว้เนี่ย อาจย้ายค่ายได้การติดต่อเนี่ยอาจย้ายค่ายได้ นะเอ๊ะเคยติดต่อทางซ้ายอยู่ต้องกลับไปติดต่อทางขวาดีกว่าอยู่ๆมีใครมาจูงมือให้ไปทางขวา ย้ายซ้ายย้ายขวาอย่างเงี้ยประมาณแถวๆนั้นซะมากกว่านะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นมฤตยูเนี่ยนะฮะมีการเยอะเปลี่ยนแปลงทั้ง เปลี่ยนสังคมที่อยู่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ไปอีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้ดีแต่ไม่ได้ร้ายนะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งอะฮะ นะไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ อธิบายยังไงดีวะ <laughs> นะฮะ อธิบายยังไงดีมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอ่ะ นะฮะ แล้วก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงจากเพื่อนที่คบหากันอยู่ ญาติที่ใกล้ชิดมีการเปลี่ยนแปลงจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งไม่ได้ทายร้ายนะแต่ไม่ได้ทายดี นะมันเหมือน เตรียม ยังไงดีอะ เตรียมตัวว่าจะ วางแผนว่าจะไปทางซ้ายเงี้ยพอไปถึงสามแยกอ่ะเลี้ยวซ้ายไม่ได้ต้องเลี้ยวขวา อารมณ์อย่างนั้นอ่ะ นะอารมณ์อย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้เสียหายอะไรมันแค่ไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้อ่ะ เนี่ยมฤตยูไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้ นะฮะ ประมาณอย่างนี้ครับมันทายลักษณะอย่างนี้นะสำหรับผมนะมฤตยู นะฮะ มฤตยูดาวร้ายทับลักโอ้โหถ้าอย่างนี้อย่างพฤษภเงี้ยมฤตยูทับลักไม่เละเป็นเบื่อหรอไม่นะฮะเขาเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งแล้วที่ผมทำนายอยู่เนี่ยพฤษภเนี่ยเข้ามาดูดวงก็หลายท่านอยู่นะ อ้าวอย่างเมื่อคืนนี้ง่ายๆเมื่อคืนนี้ มฤตยูเข้ามาตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้ว ร้านเขาที่เป็นร้านธรรมดาใหญ่โตขึ้นมากระทันหันเลย ไม่ทันคิดโอ้โหเฮ้ย ดีงามพระราม8ขนาดนี้เลยเหรอ เหลือเชื่อเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหม อันนั้นเรื่องพฤษภนี่คุณไทยมีนะแต่ว่ายกตัวอย่างอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งคุยกันเนี่ย เห็นไหม นั่นแหละ ถามว่าให้ไหม ก็ดีอ่ะที่ได้ไปนะแต่ผมก็ไม่ได้ทายร้ายแต่ผมก็ไม่ได้ทายดีผมว่ามันมีเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไงฮะเขาเปลี่ยนเขาอาจจะโชคดีที่ว่าเปลี่ยนจากเล็กเป็นใหญ่ดีอะไรเงี้ย นะฮะประมาณอย่างเงี้ยบางคนอาจจะขยายสาขาก็ได้หรือหดสาขามาเหลือสาขาเดียวก็ได้ได้ทั้งนั้นครับมฤตยู เรารู้จักเขายังไม่กี่วันเองก็เลย จะยืนยันหนึ่งทักษะก็ไม่มี มาดีหรือไม่ปีนี้มาร้ายหรือไม่ปีนี้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้นะฮะไม่รู้ไม่รู้ก็จะทายยังไงอ่ะมาอย่างทุกองค์เนี่ย มีดีมีร้าย นะฮะมีดีมีร้ายทักษาเฮ้ยปีนี้มาร้ายเอ้ยปีนี้มาดีอ้าวทายแบบว่าพิ้วเลยทีนี้นะมันเป็นเทคนิคทายได้แล้วนะดูทักษาประกอบนะฮะอันนี้ไม่ อยู่กันห้วนๆอย่างนี้ ไม่ได้อยู่ในตารางทักษาเลยเอ๊ะเอายังไงดีวะนั่นแหละนะฮะก็ทายแบบกลางๆไปก่อนอย่าเพิ่งด่วน ที่สำคัญนะที่สำคัญยังมีดาวอีกทั้ง9ดวงให้เราดู และให้เราตัดสินใจในดวงชะตา และคิดว่า ก็มากพอนะ ก็มากพอแหละสมัยก่อนไม่มีมฤตยูก็เห็นก็ทายกันได้ตั้งแต่โบราณก็ทายกันแม่นยำได้ นะฮะ ไม่ใช่ว่ามีแล้วไม่ดีหรือดีนะฮะก็ดีอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าพอมีดาวมากขึ้น มันก็มีช้อยให้เราเลือกในการทำนายหรือเป็นความมั่นใจอย่างเช่นบางคนมาดูก็เอ้ยช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะพอดูมฤตยู ยืนเหมือนกับมายืนยันนะเปลี่ยนแน่เปลี่ยนแน่อะไรเงี้ย เนี่ยประมาณเนี้ยดูร่วมนำมาดูและร่วม9องค์ที่เหลือ ก็มีความสำคัญชัดเจนอยู่แล้วครับทายได้แล้วมฤตยูมาอ๋อ แน่ๆนะอะไรอย่างเงี้ยแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละ เอามาร่วมผมเชื่อว่ามันขยายความได้แม่นยำมากขึ้น ประมาณนี้แหละนะฮะประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆต่อไปครับสวัสดีครับผม